พันมาทะลึ่งวางแผนอะไร
จริงๆต้องบอกบอกว่ามันทุกคนนะคะนะคะ
ทุกคนวางแผนได้หมด
เพราะว่าอย่างที่ขึ้นต้นว่าพี่กวีบอกโอ้โหมีลูกเล็กก็ต้องวางแผนให้ลูกนะคะ คุณเต้ยบอกบอกว่านะคะเอ่อเพิ่งแต่งงานแล้วก็ต้องวางแผนสร้างครอบครัวเขาสองล้านสี่อาจจะพอในวันที่เขาอยู่คนเดียวนะคะแต่สองล้านสี่ถ้าวันที่คุณพ่อคุณแม่แก่ตัวมากขึ้นนะคะวันที่ทำอาชีพอิสระนะคะวันที่เริ่มมีอีกคนหนึ่งคนที่เรารักมาคอยดูแลสองล้านสี่ไม่พอนะคะฉะนั้นวางแผนมันจริงๆมันต้องบอกบอกว่าทุกช่วงทุกกลุ่มทุกคนค่ะคุณกนกนะคะแล้วดิฉันเองนะคะโสดค่ะแต่ยังมีความหวังนะคะนะคะแล้วก็เมื่อกี้พอเขาบอกบอกว่าเอาคุณเต้ยเนี่ยมาเบรกอายุนะคะก็ดิฉันก็ต้องหันไปมองหน้าพี่กวีขอเรียกพี่นะคะเดี๋ยวคนที่ไม่เห็นพี่นะเดี๋ยวคนเข้าใจผิดนะบอกว่าพี่กวีเราสองคนบวกกันถึงร้อยไหมเนี่ยนะคะกวีบอกพี่กวีก็คิดสระตะนะคะแกจริงๆแกไม่ดีที่แกไม่ถามว่าน้ำหนักหรือเปล่านะคะแกก็หันมาตอบบอกว่าอีกสักห้าปีนะคะ
อืม อืม เออ เอาคืนเอาคืน อืม
ทีนี้ถามบอกว่าจริงๆวางแผนมันจะเป็นตัวช่วยค่ะเพราะว่าเอ๊ะตกลงเราอยู่จุดไหนมันใช่หรือยังนะคะบางคนเป็นมนุษย์เงินเดือนอย่างเราเป็นมนุษย์เงินเดือนบางทีเราทำงานไปเราก็รู้ว่าสิ้นเดือนมันต้องเงินเดือนออกนะคะใช้ยังไงเฟอร์บี้ซื้อมาตบหัวเล่นสองทีเบื่อนะคะแต่สิ้นเดือนก็ได้เงินเดือนมานะคะไม่ต้องเดือดไม่ต้องร้อนอะไรแต่วันหนึ่งถ้ามันเกิดแครกขึ้นมาในชีวิตเกิดเจ้านายด่ามากๆหรือเกิดอย่างที่บอกว่าเจอสังคมแก๊งกู้ตู้กดน้ำแล้วเราไม่อยากอยู่อย่างนี้วันที่เราจะออกปรากฏไม่พร้อมอะไรเลยนะคะวันที่อยากจะทำตามความฝันมันไม่พร้อมเลยนะคะ
อืมอืม อืม อืม อืม
งั้นวางแผนจะเป็นตัวช่วยนะคะ
อืม
อีกมุมนึงค่ะก็ต้องบอกบอกว่าสังคมคนไทยก็เปลี่ยนนะคะสมัยก่อนเนี่ยอาจจะบอกว่าบ้านอยู่ใกล้ๆกันนะคะไม่ได้ต้องมาอยู่คอนโดไกลๆนะคะบ้านอยู่ใกล้ๆกันเดือดร้อนยังไงหันไปบ้านพี่บ้านน้องนะคะเงินทองขาดมือก็ขอยืมพี่ขอยืมน้องได้แต่ต้องบอกบอกว่าเดี๋ยวนี้ไปยืมคนอื่นได้ไหมคะไม่ได้
ไม่ได้
นะคะแล้วเราควรให้คนอื่นยืมไหมคะ
ไม่ได้ไม่ควร
ไม่ได้เช่นกันนะคะก็ต้องบอกบอกว่ามันก็จะมีเรื่องที่บอกว่าเรื่องเงินทองมันต้องบริหารจัดการมากขึ้นนะคะกับอีกส่วนหนึ่งที่ต้องบอกบอกว่าอายุยืนขึ้นใช้เงินก็เยอะขึ้นสมัยก่อนถ้าปีสองแปดผู้ชายไทยอายุขัยโดยเฉลี่ยนะคะโดยเฉลี่ยผู้ชายไทยทายสิคะว่าอยู่ประมาณเท่าไหร่คุณกนก
อืมอายุชายไทยนะ
ค่ะ
เอ่อหกสิบ
ประมาณหกสิบสี่ค่ะ
หกสิบสี่
นะคะนะเกษียณหกสิบอยู่ดูโลกสวยงามกี่ปีคะ
อีกสี่ปี
สี่ปีก็ไปแล้วนะคะต้องคิดถึงกันเรื่องเกษียณนะคะไม่เท่าไหร่นะสี่ปี
ไม่ไม่ต้องเออไม่ต้องคิดมาก
อ่าสี่ปีนะไม่ต้องคิดมากนะคะแต่อายุขัยเฉลี่ยตอนนี้ผู้ชายไทยกลายประมาณเจ็ดสิบห้า
โอ้โห
นะคะแล้วก็ต้องบวกลบอีกห้าปีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเกษียณหกสิบ
เออ
หกสิบหยุดทำงานเลิกเป็นเจ้าของกิจการอยู่ใช้เงินกี่ปีคะ
อืม
เกือบยี่สิบปีนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าผู้หญิงกับผู้ชายท่านคิดว่าใครอายุยืนกว่ากันคะ
ผู้หญิงใช่ไหมผู้หญิงเหรอฮะ
ใช่คุณกนกไม่ตอบเร็วมากนะคะมีอะไรในใจป่ะคะ
ไม่ใช่ถ้าผู้หญิงบ่นบ่นบ่นแต่ผู้ชายฟังอ่ะ
อ๋อ
ผู้ชายเลยแบบอายุสั้นคือบ่นฟังบ่นทุกวัน
อ๋อฟังบ่นทุกวันนะคะ
ใช่แต่ผู้หญิงบ่นเวลาบ่นแล้วไม่รู้ตัวไง
อ๋อบ่นไม่รู้ตัวนะคะ
บ่นแล้วได้ระบายไง
โอเคผู้ชายเดี๋ยวเครียดเจ็บปวด
ใช่
นะคะโอเคนึกว่าจะบอกว่าผู้หญิงแก่เลยคะ
ไม่ใช่ถ้าถ้าคุณจูนมีแฟนเนี่ย
ค่ะ
แฟนคุณจูนก็ต้องไปก่อน
อ๋อเอ๊ะ ยังนะคะแช่งเลยนะคะ
แต่ผู้หญิงอายุยืนกว่า
ผู้หญิงอายุยืนกว่าเพราะฉะนั้นถามบอกว่าในแง่ของผู้หญิงเราถ้าผู้ชายอยู่ถึงแปดสิบเราลอกไปแปดห้านะคะแปดสิบแปดห้าแล้วก็อายุไขก็เป็นอันนึงที่ต้องดูประวัติกรรมพันธุ์ค่ะเวลาวางแผนเกษียณว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอายุยืนไหมนะคะถ้าท่านหูยาวๆนะคะแล้วก็ท่านอยู่ประมาณแบบเก้าสิบนี่ก็มีแนวโน้ม
อืม อืม โอ้โห อืมอืมอืม
นะคะอย่างตัวนี้เองต้องบอกว่าคุณยายก็จากไปตอนน้ำท่วมคุณยายนี่ร้อยหนึ่ง
อ๋อเหรอโอ้โห
นะคะ นะคุณทวดนี่ร้อยหนึ่งนะคะ
โอ้โห
นะบอกว่าถ้าดูการวางแผนเนี่ยอย่างที่คุณพนุมาตรบอกว่าโอ้ยผมตัดสินใจสองล้านสี่พี่นะคิดแล้วคิดอีกโหถ้ากูออกไปแล้วอยู่ถึงร้อยนี่มันใช้เท่าไหร่นะคะนี่ก็ยังทำให้รักบริษัทจะต้องอัดเทปรักบริษัทมั่นคงมากนะคะ
ไอ้คุณคุณ ผู้หญิงผู้หญิงที่อยู่เป็นโสดเนี่ยจำเป็นต้องวางแผนการเงินซีเรียสขนาดไหน
ก็ถามใกล้ตัวไปเรื่อยๆนะคะต้องยิ่ง
คุณไม่ต้องวางแผนอะไรมาก
ต้องต้องต้องยิ่งซีเรียสเอาไม่ได้มีลูกหลานดูแล
อ๋อ
นะคะ จะไปหวังพึ่งใครนะคะเคยคิดค่ะคุณกนกเคยไปบอกพี่สาวที่มีพี่สาวแล้วมีหลานนะคะก็บอกบอกว่าเฮ้ยฉันแก่ตัวไปเนี่ยลูกแกลูกเธอ มาเลี้ยงฉันหน่อยได้ไหม
เออ
เออ
เออเรื่องอะไรอ่ะ
อ่าอ้าว นะคะก็คล้ายๆอย่างนี้นะคะพี่สาวก็ตอบว่าเฮ้ยคงไม่ได้นะคงไม่ไหว
ลูกฉันก็ต้องดูแลฉันอีกแล้วก็ไปดูแลเธอ
ใช่ อ่าแล้วเขาก็บอกบอกว่าเขามีพี่สะใภ้ที่ไม่แต่งงานสี่คนนะคะเพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จรวมแค่นี้มาประมาณเจ็ดแปดคนแล้วนะคะก็บอกบอกว่าโหไม่ไหวนะคะอันนั้นก็บอกว่าเฮ้ยวางแผนการเงินมันสำคัญมากแต่ว่าตอนหลังตอนเดี๋ยวเราจะคุยกันถ้ามีเวลาว่าเฮ้ยถ้าเรามาวางแผนเรื่องมรดกเรื่องอะไรเนี่ยว่าจะไปบอกหลานใหม่บอกว่าโอ้ยหลานฉันเป็นเด็กไทยที่โชคดีนะคะคนอื่นได้มรดกแค่พ่อแม่
<laughs> อื ม อืม
นะดูแลพี่ป้าน้าอาดีๆได้มรดกถึงแปดเก้าคน
โอ้
แม่ยกไว้ให้นะคะถ้าดูแลเรานะคะเพราะฉะนั้นถามบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้ไลฟ์สไตล์เปลี่ยนอย่างที่ว่าผู้หญิงก็เริ่มเป็นโสดเยอะมากขึ้นนะคะหรือไม่ตั้งใจจะโสดแต่ประดันโสดนะคะมันก็มีนะคะเพราะฉะนั้นพวกนี้มันก็ต้องบอกว่าเอ้ยเงินทองมันจะหวังพึ่งใครคงไม่ได้ก็ต้องพึ่งตัวเองนะคะแล้วก็เรื่องโรคภัยไข้เจ็บพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่เราจะต้องดูแลมากขึ้น
เออ โอ้ อืม อืม แต่ว่าคนแสดงว่าคนทุกคนฟังทั้งสามท่านเนี่ยคนทุกคนต้องวางแผน
นี่คิดว่าจำเป็นนะคะ
ใช่ไหม ไม่ว่าจะโสดไม่โสดไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือว่าเป็นเจ้าของบริษัท
ค่ะ เจ้าของกิจการ ใช่
ก็ต้องวางแผน
ใช่ค่ะแล้วก็ในอีกมุมหนึ่งต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้โลกมันก็เปลี่ยนอย่างสมัยก่อนเนี่ยจริงๆเคยไปบรรยายแล้วคุณหมอก็มาถามนะคะมันก็เป็นคำถามที่ดีคุณหมอมาถามบอกว่าสมัยก่อนสมัยผมอ่ะคือผมลงทุนในการซื้อที่นะคะซื้อที่ซื้อที่ซื้อที่เก็บไว้นะคะแล้วก็คิดว่าการบริหารจัดการเงินตัวเองด้วยการซื้อที่น่าจะโอเคนะคะแต่ว่าโลกนี้เนี่ยอย่างที่พี่กวีนี่จำเป็นต้องมีอยู่เลยเพราะว่ามันไม่ใช่มีแค่ที่นะคะมันมีหุ้นมันมีทองนะคะมันมีสัญญาซื้อขายล่วงหน้ามันมีสารพัดเครื่องไม้เครื่องมือทางการเงินนะคะแล้วคุณหมอก็บอกบอกว่าเอ๊ะถ้ามาเป็น
อืม
generation ลูกนะคะลูกเราควรลงอะไรดีในพอร์ตควรจะต้องลงในหุ้นหรือลงในที่อย่างสมัยพ่อนะคะเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าวางแผนการเงินจริงๆเหมือนถังน้ำมันที่ว่าคือบอกว่าเฮ้ยคุณมีถังสำรองคุณคุณมีถังไว้เพียงพอหรือยังนะคะถังนั้นควรจะแบ่งเป็นถังสำรองฉุกเฉินนะคะถังไว้วิ่งระยะไกลนะคะถังไว้แบบเผื่อฉุกเฉินมันหมดนะคะถังไว้ระยะใกล้บ้างหรือเปล่า
อืม อืม โอ
นะคะ
้
แล้วอย่างที่พี่กวีบอกบอกว่าเอ๊ะตกลงในเรื่องของอ่า return มันเป็นยังไงดิฉันก็เริ่มอายุเยอะนะคะจำตัวเลขไม่ได้ต้องขอดูนะคะแต่ยังอ่านเด็กอาจารย์ยังไม่ยาวก็ต้องบอกบอกว่าถ้าดูนะคะอยากให้ดูเทียบเงินเฟ้อนะคะบ้านเราเงินเฟ้อปีที่แล้วอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์คะมีใครจำได้บ้าง
ครับ เท่าไหร่ครับเงินเฟ้อปีที่แล้วปีห้าห้า
นะคะบางคนสาม
เท่าไหร่
สามจุดห้าก็ปีที่แล้ว สามจุดศูนย์สอง นะคะเนื่องจากว่ายังไม่มีใครตอบถูกก็อดรางวัล
สามจุดศูนย์สอง เออถือว่าเยอะไหมคุณจูน
นะคะ ก็ต้องบอกว่ายังไม่เยอะนะคะเพราะว่าปีที่แล้วพอดีน้ำมันผันผวนนะคะตอนแรกเขาคิดว่าปีที่แล้วจะสูงนะคะแต่ว่าปีที่แล้วน้ำมันผันผวนทีนี้ถามว่าทำไมดิฉันพูดเงินเฟ้อก่อนก่อนพูดผลตอบแทนเพราะอย่างแรกเลยท่านมาวันนี้ท่านเป็น
อืม อืม
The Premier ด้วยท่านควรต้องลงทุนชนะเงินเฟ้อนะคะพอร์ตของท่านอยากให้กลับไปดูว่าท่านผลตอบแทนรวมนี่ท่านสู้เงินเฟ้อได้หรือเปล่านะคะเงินเฟ้อเฉลี่ยระยะยาวของไทยค่ะตอนนี้อยู่ประมาณ
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ นะคะก็อยู่ในช่วง สามถึงสี่ นะคะมาดูว่าเราลงทุนอะไรสู้เงินเฟ้อได้บ้างฝากประจำท่านคิดว่าสู้ได้ไหมคะไม่ได้นั่นแหละค่ะคือสาเหตุที่ท่านมากันเต็มเลยแล้วก็เราดีใจมากนะคะฝากประจำหนึ่งปีค่ะในช่วงปีสี่หกจนถึงปัจจุบันนี้ผลตอบแทนอยู่ที่
ครับ อืม
สองจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้
นะคะงั้นสู้เงินเฟ้อไม่ได้ค่ะนะคะถ้าเกิดว่าเราทิ้งเงินเราไว้อยู่ในตัวของฝากประจำอย่างเดียวก็ต้องยอมรับค่ะว่าท้ายสุดค่าของเงินเรากำลังลดลงไอ้สองล้านนั้นมันกำลังลงไปเรื่อยๆ
อืม อืมอืม
นะคะทีนี้ถามว่าพันธบัตรเหมือนอย่างคุณเต้ยบอกเลยโอ้ผมหันมาดูพันธบัตรนะคะพันธบัตรระยะยาวสู้ได้ค่ะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะนั่นคือผลตอบแทนพันธบัตรนะคะ
พันธบัตรระยะยาว
ระยะยาวค่ะ
และส่วนใหญ่ในตามท้องตลาดเนี่ยมีระยะยาวหรือระยะสั้น
ก็มีทั้งสั้นและยาวค่ะคุณกนกชอบสั้นหรือยาวคะ
ชอบยาว
<laughs> นะคะถ้าระยะสั้นก็เป็นตั๋วเงินคลังแต่นะคะระยะยาวก็มีแต่ว่าหรือจะไปซื้อผ่านกองทุนรวมก็ได้ไม่ต้องใช้ตังค์เยอะนะคะก็ต้องบอกนี่ก็เป็นทางเลือกว่าถ้าใครไม่ค่อยชอบเสี่ยงมากมันสู้เฟ้อได้นะคะแต่มันก็ยังไม่สามารถที่บอกว่า
เออ
speed up อย่างที่พี่กวี
แต่มันระยะยาวจริงๆใช่ไหมฮะ
ค่ะนะคะทีนี้มาดูหุ้นไทยนะคะหุ้นไทยสิบปีที่ผ่านมาตั้งแต่สี่หกจนถึงปัจจุบันนะคะก็ต้องบอกว่าผลตอบแทนอยู่ที่
อืม เออ ครับ ครับ
ยี่สิบสองจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะยี่สิบสองจุดศูนย์เก้า
อืม
ก็ต้องบอกว่าน้องเต้ยเข้ามาในช่วงที่ในช่วงสิบปีนี้คือช่วงปีที่ดีที่สุดคือสองห้าสี่หกนะคะสองห้าสี่หกนี่หุ้นไทยผลตอบแทนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังกลับไม่ถึงตรงนั้นนะคะแต่ในช่วงสิบปีนี้มันมีปีติดลบไหมมีก็เหมือนอย่างที่บอกบอกว่ามีบ้านอยู่บ้านข้างๆก็อาจจะหายแวบไปได้นะคะเพราะว่าปีห้าหนึ่งที่มีซับไพรม์เนี่ยหุ้นไทยติดลบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทีนี้ถามบอกว่าทำไมคุณกนกรู้สึกอุ้ยน้องๆในออฟฟิศมีแต่เล่นหุ้นนะคะต้องบอกบอกว่าสามปีที่ผ่านมานี่ก็โอ้โหหลังจากซับไพรม์นี่ก็ขึ้นมาโดยตลอดนะคะมีห้าสี่ก็เจอในเรื่องของน้ำท่วมนะคะ
ครับ
ในน้อยไปนิดนึงแต่ปีที่แล้วนี่อยู่ประมาณเกือบ สามสิบหกเปอร์เซ็ นะคะแล้วก็ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยมาถึงกุมภานี้หุ้นก็ไปแล้วสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละนะคะสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ
อ๋อ ฟองสบู่หรือเปล่า
ก็เดี๋ยวต้องฟังฟังดูว่าฟองไม่ฟองนะคะแล้วก็ทีนี้บางคนบอกแล้วทองล่ะนะคะทองคำนี่ต้องบอกบอกว่าตั้งแต่สี่หกยาวมาเลยเนี่ยตอนแรกทองนี่คือไม่มีตัวแดงเลยนะคะคือเป็นบวกโดยตลอดนะคะบวกทุกปีนะคะยิ่งช่วงหลังสัปดาห์นี้ทองนี่เรียกสอง
เดี๋ยวมาคุยกัน เออ
digit เลยก็คือโอ้โหผลตอบแทนยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เราได้เห็นนะคะแต่ปีที่แล้วค่ะคุณเยโตก็ต้องบอกบอกว่าปีที่แล้วนี่ทองเริ่มกลายเป็นเลข
อืม
digit เดียว
เออ
ทั้งปีขึ้นมาแค่ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าปีนี้เริ่มเห็นตัวแดง
เออ
นะคะตั้งแต่ต้นต้นปีมาเนี่ยทองคำก็ติดลบไปแล้วค่ะนะคะลบห้าเปอร์เซ็นต์
แสดงว่าเราต้องรีบเข้าไปไหม ราคามัน
นี่แหละ นี่แหละก็ต้องมาดูว่าเราก็ต้องมาคุยกันนะคะอันนี้เป็นกลยุทธ์ที่ให้ท่านอยู่ต่อ
อืม อืม
นะคะอ่าก็ต้องบอกบอกว่าเอ๊ะตกลงทองลงมันลงถึงจุดที่มัน
อืมอืม เราควรจะเข้าไปหรือยัง
ควรจะยังไงอ่าควรจะเข้าไปหรือยังหรือว่าถ้าเปรียบเทียบไปแล้วจริงๆแล้วต้องบอกบอกว่าหุ้นทองนะคะน้ำมันเอ๊ะเราควรลงอะไรนะคะหรือว่าในถังน้ำมันของเรานี่แหละที่เงินของเราเนี่ยเราแบ่งสัดส่วนยังไงดีนะคะว่าถ้าปีนี้พี่กวีเชียร์หุ้นเราควรใส่หุ้นเยอะๆไหมหรือว่าเทหมดหน้าตักเลยนะคะหรือว่าเราควรที่จะต้องกันสำรองไว้หน่อยนะอ่ามีส่วนที่เราต้องเก็บพักไว้นะคะ
อืม ที่ อสังหา
อสังหาริมทรัพย์นี่ก็ต้องบอกเป็นความชอบส่วนตัวนะคะแต่ต้องบอกบอกว่าที่เดี๋ยวนี้นี่คือแพงมากนะคะต้องบอกว่าคอนโดเปิดใหม่เส้นสุขุมวิทนะคะตอนนี้สตาร์ทประมาณตารางเมตรประมาณเท่าไหร่คุณคุณ แสนสองก็มีนะคะแสนสองแสนห้านะคะแถวๆใกล้ๆทองหล่อ
เออ แต่คุณจูนอยู่แถวนี้นี่โอ้คุณจูนนี่แกอยู่แถวเพลินจิตนะคอนโดแก
นะคะกระต๊อบค่ะไม่ใช่คอนโด
ไม่ธรรมดาเนี่ย
นะคะ นะคะก็ต้องบอกบอกว่าในส่วนของคอนโดก็เป็นอันหนึ่งแต่ว่าคือว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเรื่องที่ไหนนะคะก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าเดี๋ยวอย่างที่พี่กวีบอกบอกว่าในส่วนผลตอบแทนอสังหาบางทีเราก็ไม่ต้องซื้อเองนะคะไปลงทุนผ่านกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะเรื่องพวกนี้ค่ะถึงได้บอกบอกว่าเอ๊ะทำไมมันต้องวางแผนเพราะว่าหนึ่งเรามีความฝันคืออะไร
อืม
passion ของเราคืออะไรเราชอบอะไรเรารักอะไร
อืม
นะคะเราตั้งความฝันนั้นไว้ก่อนค่ะเสร็จแล้วต้องบอกว่าด้วยช่องทางเดี๋ยวนี้มันมีหลายจริงๆนะคะบางคนบอกบอกว่าพี่ไม่ชอบเสี่ยงนะเอาทิ้งไว้ใน
อืม
saving ละกันแต่นั่นคือพี่กำลังเสี่ยงนะคือเสี่ยงว่าพี่สู้เงินเฟ้อไม่ได้นะคะหรือว่าถ้าจะจัดสัดส่วนเนี่ยจริงๆแล้วอะไรที่เราควรให้น้ำหนักมากที่สุดแล้วก็ต้องบอกว่าแต่ละปีก็มีความแตกต่างกันนะคะปีที่แล้วนะคะหุ้นก็ไปสามสิบหกบางคนก็บอกบอกว่าโอ้โหเสียดายนะคะบางคนก็จะบอกบอกว่ารู้งี้นะคะพวกรู้งี้ก็จะชอบมาตอนที่มันรู้แล้วนะคะนะคะนะคะถ้ารู้ก่อนก็คงจะไม่พูดรู้งี้นะคะบางคนก็บอกบอกว่าเอ๊ะตอนปลายปลายปีนะเห็นหุ้นจะขึ้นพี่ก็เลยไม่ซื้อหุ้นเลยเพราะเขาบอกว่าจะปรับฐานปรับฐานนะคะพี่กวีปรากฏมาถึงตอนนี้เอ๊ะคุณกวีรู้งี้พี่ทำไมเข้าตั้งแต่ธันวาป่านนี้พี่กำไรสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะมันก็จะมีค่ะที่บอกบอกว่าเรื่องนี้มันต้องเป็นเรื่องที่วางแผนกัน
อืม แต่วางแผนเนี่ยเอ่อถ้าจะให้ผลตอบแทนเร็วที่สุดเนี่ยก็ต้องหุ้นใช่ไหม
ก็ต้องบอกว่าเร็วใช่ค่ะ
ตอนนี้ใช่ไหม ไม่มีอย่างอื่นเลย
ก็ต้องบอกว่าหุ้นเนี่ยแหละค่ะที่น่าสนใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าใจผิดฮะ
ฮะ
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะเข้าใจผิด
ยังไงฮะ
หุ้นไม่ได้ให้ผลตอบแทนเร็วที่สุด
แต่
หุ้นให้ผลตอบแทนสูงที่สุดในระยะยาว
ในระยะยาว
อืม
คือบางครั้งมันเร็วที่สุดคือมันลงเร็วที่สุดก็มีนะฮะ
ค่ะ
มันไม่ได้ขึ้นเร็วที่สุดนะฮะ
อ่าใช่
ใช่ค่ะมันมี
คือลงปีหนึ่งลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เคยเจอนะฮะเพียงแต่ว่าในระยะยาวมันปีละ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราต้องลงทุนในเชิงของระยะยาวส่วนระยะสั้นคุณจะติดชึ่งติดชึ่งเนี่ย
ใช่
ก็ก็เอากันเต็มที่ฮะ
ไม่รู้ว่าผมก็ยังคิดว่าผมเหมือนคุณพนุมาตรคิดว่าผมคงจะไม่โดนกระทิงขวิด
อ๋อ
คือคือถ้าไม่โดนบทเรียนอย่างอย่างอย่างคุณมาคุณเต้ยเนี่ยจริงเคยคุยกันก็ทุกคนโดนบทเรียนหมด บางคนเราเราเราก็ถึงคนที่บอกตลาดหุ้นช่วงนี้เสี่ยงมากนะเสี่ยงทำให้คนหลงระเริงนะ
อืม
ไม่ได้เสี่ยงเพราะว่าตัวตลาดหุ้นนะตลาดหุ้นมันตั้งอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วมันไม่เคยเสี่ยงของมัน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 มีผลตอบแทนแล้วมันก็มีปัจจัยพื้นฐานรองรับอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เราเสี่ยงก็คือคนไปหลงระเริงแล้วไปลากหุ้นตัวหนึ่งประมาณสามเมื่อก่อนยังลากสามตัวสิบนะเดี๋ยวนี้ลากตัวละสตึกสลึงหนึ่งอ่ะ คือหนึ่งสตางค์ขึ้นมาสิบสตางค์คุณลองนึกดูขึ้นมาพันเท่าอ่ะฮะนั่นหมายถึงว่าเขากำไรทีเดียวพันเปอร์เซ็นต์มันนั่นคือมันหลงระเริงนะฮะแล้วด้วยความหลงระเริงตรงนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วทุกครั้งเพราะผมอยู่ในตลาดหุ้นมาสิบหกปีจำไว้เลยฮะทุกครั้งบทเรียนมันจะมา
เออ อืม
แล้วมันจะมาโดยไม่บอก แล้วเราจะรู้สึก ทุกครั้งสับพรามรอบหนึ่งต้มยำกุ้งรอบหนึ่ง คือมันไม่บอกเรานะฮะเวลามีบทเรียนพวกนี้เพราะฉะนั้นอยากจะให้มองการลงทุนเนี่ยไม่ใช่การลงทุนทางลัดมันไม่ใช่ว่ามีคนเขียนหนังสือว่าหนึ่งล้านเป็นห้าร้อยล้านในสองปีแล้วเราก็ไปอ่านหนังสือจบปุ๊บทำได้เลย
อืม
มันไม่ได้สูตรสำเร็จมันไม่ใช่บะหมี่สำเร็จรูปนะฮะ
เราแต่เราชอบมองด้านบวกไงใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเพราะคนก็จะ
ถูก
เออ
เขียนมาถามบอกว่างั้นมีตังค์จะเอาเป็นห้าร้อยล้านทำไงนะคะทีนี้ก็ต้องบอกบอกว่าเมื่อกี้ที่บอกเนี่ยคือมันให้ผลตอบแทนสูงสุดระยะยาวแต่ว่าความเสี่ยงหรือความผันผวนก็สูงที่สุดด้วยเช่นกัน
โหนะ นี่ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นถามว่าปีที่ดีมันขึ้นเป็นร้อยกว่าปีที่แย่มันคือลบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืมอืม
นะคะ แต่ถามบอกว่าในเรื่องความเร็วผลตอบแทนมันก็มีผลค่ะอย่างเช่นที่บอกอย่างเราอาจจะคุ้นในเรื่องของกฎของเลขเจ็ดสิบสองนะคะว่าถ้าอยากให้เงินล้านหนึ่งเป็นสองล้านนะคะใช้เวลากี่ปีคุณกนกก็เอาเลขเจ็ดสิบสองตั้งนะคะหารด้วยผลตอบแทนนะคะถ้าหาผลตอบแทนได้แค่
ครับ อืม อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฝากออมทรัพย์ไว้เจ็ดสิบสองหารหนึ่งใช้เวลาเจ็ดสิบสองปี
อืม
เงินล้านหนึ่งจะกลายเป็นสองล้านนะคะถ้าเจ็ดสิบสองหารสิบใช้เวลา
อืม
เจ็ดจุดสอง ปีนะคะถ้าเจ็ดสิบสองหารด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ อย่างที่พี่กวีว่านะคะคือหกปีค่ะที่เงินเราจะทบต้นเป็นสองเท่านะคะนะแต่ตรงนี้ก็คือการลงทุนมีอะไรคะ
ครับ อ่า มีความเสี่ยง
มีความเสี่ยงค่ะนะคะก็
การลงทุนมีความสุข
นะคะนะคะอันนี้นักเล่นหุ้นนะคะการลงที่นักวางแผนการลงทุนก็ควบคู่